มาเด้อพี่น้องกินพิซซ่ากับซีมอน แกะเอาอันในสับปะรดออกพี่น้องจ๋าบ่มักสับปะรดมื้อนี้ก็ลืมใส่หน้า TikTok เลิกโรงเรียนมากอะพิซซ่าพิซซ่าบอกเมียแวะซื้อยูริโดพี่น้องจ๋าพิซซ่าลิโด เอามาอบอยู่บ้านพี่น้อง เสียงกินแจ๊ะแจ๊ะทรงผมกินตลา <laughs> เพิ่นหิวคักแซ่บบ่รูปท้องรวยรวยกินพิซซ่ายั่วๆจ้าแซ่บคักแซ่บแน่บ่ปากบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่หน้ากากให้แล้วพี่น้องจ้าบ่ใส่บ่ได้พี่น้องเอกลักษณ์ <laughs> ของการคลายเครียด กินคำใหญ่ยั่วๆจ้า แม่ซิมอนก็มักแกล้งลูกด้วยพี่น้องจ้าแกล้งลูก ลูกก็เป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีขำขันสนุกสนาน ตาสั้นทะเลการ์ตูนก็บ่ให้เบิ่งแล้ว กินเอากินเอาเลยพี่น้องจ้า
อร่อย
แซ่บบ่ซิมอนยำกรุบกรับกรุบกรับ
อร่อยครับ
กินไปพร้อมว่าแซ่บคักแซ่บแน่ดูนะเสียงยำกรุบกรับอบจนไอ้กรอบกรอบข้างๆพี่น้อง กินคำใหญ่หลายๆในติดคอเด้กินแหนพิซซ่ากับซิมอนบ่จ้า FC ทั้งหลาย แม่ซิมอนก็ยุ่งๆสักหน่อยหนึ่งข้อความอันเก่าบ่ทันได้ไปตอบก็อย่าเพิ่มเครียดให้กันเด้อพี่น้องจ้าก็สิไปผู้สู่คนคือเก่าใจเย็นๆเด้อ <laughs> อยากก็ลูกไปโรงเรียนพี่น้องจ้าเด็กน้อยเปิดโรงเรียนก็โอ้ยไปหับไปส่งสัวสิกลับมาบ้านให้กับเขากับนาพี่น้องช่วงนี้งานหลายเลี้ยงลูกพร้อมส่งลูกไปโรงเรียนครับโอ้ยหมุนสารวันหมุนคักหมุนแน่พี่น้องเอ้ยมือหนึ่ง <laughs> บ่มีเวลาตอบคอมเมนต์พี่น้องอย่าเครียดอย่าว่ากันเด้อไปซาซากันอย่าว่ากัน กินจักแพทแล้ว คิดยืดจนว่าใจเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ซิมอนก็ไปอยู่เด้อจ้าแต่ว่าไปซาจักหน้อยหนึง <laughs> อยากกับลูกพี่น้องเอ้ย คลิปวิดีโอก็บ่ได้ลง2 มื้อแล้วพี่น้อง ทั้งเวียกทั้งงานทั้งลูกไปโรงเรียน เอ้ย แม่ลูกอ่อน พู้นน่ะ กินข้าวไง <laughs> วิธีกินอันพิซซ่าซีมอนพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ย ไปกินแข่งเนาะพี่น้องซีมอน พู้นน่ะ มันจะติดคอเด้อพี่น้อง เลยส่ายคอส่าย <laughs> ให้มันไหลลง วิธีกินของซีมอน กินพร้อมเล่นพร้อม ป๊าด สงสัยหิวแฮงพี่น้อง กินบ่หยุดบ่เซาเลยพี่น้องจ้า เหลือสามแผ่น เออ สองแผ่นเศษๆ พี่น้อง <laughs> ข้อยนับผิด ใส่หน้ากากติ๊กต็อกก็เป็นอันใด Simon NL Channel อันใดลืมใส่ติ๊กต็อกนั่นก็เป็นโตปลอมเด้อพี่น้อง อันนี้โตแท้ ขำขันคลายเครียดเด้อพี่น้องจ๋า พู้น เสียงกิน พอใจในการกินคักพี่น้อง เสียงคำรามในการกิน
บ๊ายบาย
มีหยังเกาะ ติดคอซะเนาะ
จ้า บ๊ายบาย
เอาอีหยัง เฮ็ดอีหยังอะนะ กินอิ่มแล้วเตะคือเฮ็ดอันนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายแล้ว เงือดหลาย สงสัยสิอิ่มแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL Channel เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ มักก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซีมอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ซีมอนทำคลิปขำขันคลายเครียดเด้อจ้าเด้อ เหลือบุงแม่ ฝากคลิปหน้า <laughs> ข่อยเว้าผิดพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า เอายังกินต่ออีก สงสัยจะเป็นท้ายคลิปนี้พี่น้องจ้า กินต่อ สงสัยท่านอิ่ม สวัสดีแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็จะให้ลูกก้อยเฮ็ดอันนั้น จุ๊บๆ บ๊ายบายกันเด้อพี่น้องจ้า ฝากคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ว่าซีมอนสิเฮ็ดคลิปแนวใดพี่น้องจ้า ข้อยอยากหัว ก็จะเฮ็ดคลิปถ่ายคลิป เอาจุ๊บๆ บ๊ายบายแหน่เร็ว
Bye bye.
<laughs> อยากเป็นยูทูบเบอร์นำเขาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า ถ่ายคลิปสนุกสนานคือเก่า
Bye bye. Bye bye.
ยูทูบเบอร์ <laughs> เอายูทูบเบอร์ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ